สวัสดี มากินข้าว กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนี่กับ มื้อนี้บ่แม่นอ่อมไก่เด้อจ้ะ มื้อนี้เป็นอ่อมเนื้อ เนื้อหมู อ่อมเนื้อหมู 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 ใส่ปลาแดกอยู่เด้อ อ่อมเนื้อหมู เน้นผัก หมูชิ้นหนึ่ง ซอย ซอย ซอยตอนน้อยๆ เน้นผัก แล้วก็ทอดหมูจ้ะ ทอดหมูกับข้าว เสียงมันเป็นหลายๆ เนาะ มื้อนี้อ่อมเนื้อบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเฮ็ดเด้อจ้ะ ยาก ยาก เอาลูกนอนของกะแล้ว ครับ อ่อมผัก อ่อมผัก บ่แม่นอ่อมเนื้อ อ่อมผัก กินแต่อ่อมเด้อจ้ะ เฮือนหลังนี้กินแต่อ่อม เฮ็ดแต่อ่อมกิน ได้ยินเสียงหัวบ่ มันเป็นข้าวเหนียวเว้ย ข้าวเจ้าเหลือมื้อวานนี่ ห่อไปหม่องเฮ็ดงานยังเหลืออยู่หม้อหนึ่ง ทีแรกว่าจะเฮ็ดย่างเนื้อ ย่างเนื้อน้ำตกหมูว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดจ้ะ เลยเป็นอ่อมหมู อ่อมหมู ผักซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เลยบ่ได้เฮ็ด ย้านมันเน่า นี่มาอ่อม ผักชีแม่จ้ะ ทอดหมู พากันได้หยังกิน มื้อนี้คนหลายอยู่เฮือน บ่หลายดอก สี่ ห้า หก หมู่แฟนมาเฮ็ดอัน มาซ่อมรถ มาซ่อมรถอยู่เฮือน รถแฟนนี่แหละ เขามาซ่อมให้ เจ้าของเฮ็ดบ่เป็น กินแล้วแล้วก็สิได้ไปเรียน กินแล้วแล้วก็สิได้ไปอ่านหนังสือ ทำสายลูกนอน อ่านได้จักสองหน้าสามหน้า ไคก็บ่ได้อ่านเนาะ อาจสิมีเสียงแทรกแหน่เด้อจ้ะ คนย่างเว้า เขาเจ้าพากันเว้าเสียงดังเสียงดัง เว้าแฮง คันยามเฮาเว้าค่อยว่าบ่ได้ยิน คันยามเฮาเว้าแฮงก็ว่าเฮาฮ้องใส่ บัดหายามเจ้าของเว้าแฮง เซย ว่าบ่ เจ้าว่าบ่ ย่างเนี่ยแฮงคัก แฮงคัก แฮงแฮง ย่างเทื่อหนึ่งนั่น เฮือนว่าแม่นเฮือนสิหรู เฮือนเขาอัน ข้างนอกเป็นปูน ข้างในเป็นไม้ ข้างเทิงเป็นไม้ ข้างล่างเป็นปูน คือจั่งบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเขาย่างแฮงแฮง คือจั่งเฮือนสิหรูนี่ ย่างอยู่เฮือน ได้ยินอยู่วัด ย่างแฮงคัก ย้านพี่น้องอันเหงา ย้านพี่น้องเหงา ให้เจ้าของเหงา <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะ บาย